หายกรี๊ดเลยลูก
อืม อืมเรือบินนะลูก เรือบินนะลูก หืม เล่นเรือบินเหรอ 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 อืม โอ้โหถูกใจถูกใจ อืม ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ อืม ว่าไงคะ เล่นอะไรคนเดียวคะน่าทำเลย จามเลย จามเลย จามเลย